เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชณ พระบรมราชานุสาวรีย์หน้าพระราชวังสราญรมย์เขตพระนคร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า โดยมีพระบรมราโชบายในการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกทรงสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์วัดต่างๆอีกทั้งยังมีพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์จนได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย